ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมีผมเป็นบ้าหรือเปล่านะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ คิว ไนน์ Win อีกแล้วนะครับผมมีอยู่ในเกม Sweet Bonanza นะครับผมมาเริ่มใหม่นะก็คลิปที่แล้วที่บอกเลยว่าที่ผมลงไปใช่ไหมที่กลับที่ทุนมา แปดสิบ เค แล้วกำไรมาประมาณ สามสี่ หมื่นอ่ะบอกเลยว่าผมไปเล่นต่อมานะครับแล้วก็หมดตูดนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เราเสียไปเนี่ยค่อนข้างจะ สองสามร้อย เค แล้วนะครับเสียคืนไปนะก็คิดมาดมันยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะรอบที่แล้วผมเล่นแบบธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปไปด้วยนะเสียนะครับผมเฮ้ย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 ถามจริงเฉยอะครับมาถึงก็แตกเลยครับผมท่านผู้ชมกำไรมาสามหมื่นนะเฮ้ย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 มาอีกแล้วว่ะโอ้คูณสามสามแต่สองพันนะเฮ้ยคูณห้าสิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชดโดมาจังอะมาจังอะเอาวีตามินเข้าบอกเลยว่าเสียขึ้นไปเนี่ยเข้าดีเหลือเกินนะเข้าดีเหลือเกินนะดูดิอู้อู้อู้คูณสิบสองครับสิบเจ็ดสองหมื่นหกให้ภาพมันเล่าเลยแล้วกันนะให้ภาพมันเล่าเลยแล้วกันครับบอกเลยว่า comeback แล้วว่ะผมนี่ comeback แล้วว่ะเฮ้ยคูณห้าครับผมสามร้อยเก้าสิบเหลือสามหมุนสุดท้ายก็มาดีก็มาดีก็มาดีครับคูณสิบสามไปครับเจ็ดสิบห้าเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมแล้วปิดฉากด้วยจบครับผมเลิกไม้เดียวเลิกนะครับผมมาก่อนเลิกครับมีอยู่ สี่พัน กำไรมา เก้าสิบ เค นะ สี่พัน อีกสักไม้แล้วกันนะไม่เสียหายอะไรครับผมไปมาเผื่อจะมาสักหมื่นนะจัดไปเอาเลยเอาเลยมาเด้ต่อดิเพื่อนต้องต่อแล้วจริงไปต้องไหลละต้องหมื่นละไม้เนี้ยซื้อสี่พันต้องมาหมื่นละยังไงดีเพื่อนยังไงดีเพื่อนโอ้โห What the fuck What the fuck สามพันหก เดี๋ยวไปตาหกสิบแล้วกันนะครับผมเปิดฟีเจอร์ไปครับ สามพันนะเผื่อเข้าโบนัส ไป เอาดิ เอาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาเลย เพิ่มไปสามร้อย ถ้าเข้าอีกรอบนี่ฮาเลยเนี่ย ถ้าบอกว่าเราซื้อสองหมื่นนะครับ เข้าดีมากเลยเนี่ย มันกำลังล่อเราให้ซื้อ free spin อีกรอบหนึ่งเว้ย ผมไม่หลงกลหรอก เฮ้ย เข้า free spin สี่หมื่นเข้า free spin สี่หมื่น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 มาแล้ว มาขอสักสองสามหมื่นก็คุ้มแล้วเพื่อน จริง จริง มา มาหน่อยดีวะของฟรีอะครับ bet ตาละห้าร้อยนะเมื่อกี้เข้าครับผมเปิด feature ไปนะ คูณห้าเองเหรอเพื่อนขอคูณเพิ่มหน่อย สองพันเจ็ด เหลืออีกห้าทีครับยังไงดีโอ้โหตัวแพงบึ้มเลยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยกล้วยกล้วยต้องมาแล้วจังหวะนี้ แอปเปิ้ล คูณ โอ้โห คูณแปดครับผมห้าพันหมื่นแล้ว ไม่สุดเลยว่ะโหเพื่อน โอ้เพื่อน เอาหน่อยเราท้าย จะจะ คูณยี่สิบครับผม ได้ หกพันสามร้อย พอ เลิกเลยครับของฟรีนะมา หมื่นเก้าพัน นะครับผมก็ พอแล้วกันนะครับคลิปนี้ comeback แล้วว่ะ คิว ไนน์ โอ้โห เอาว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกำลังใจไม่ใช่อะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย